อ๋อ
ร้อยล้านพันล้าน
ร้อยล้านพันล้านครับ ถ้าได้ร้อยล้านพันล้านก็ศาสนาเป็นที่หนึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ ขอถวายไว้เหนือหัวครับ ชีวิตนี้ ชัดเจนครับ ตากล้องเป็นไรไหมครับ <laughs> ตากล้องนี่มีบุญเยอะนะต้องบอกอย่างนี้นะ
ถ้าเราเอาคนร้อยห้าสิบคนมารอดนี่ Amazing นะ
คุณเนี่ย เออ คุณคุณเนี่ย
หิน
คนที่ติดตามข้าพเจ้ากับอาจารย์เจนเนี่ยพวกคุณมีบุญมากเลยหรือ <laughs> คุณจะได้บุญมหาศาลนะ
จะถือไปร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย
เงินทอง
เงินทองไม่ต้องตัดนะ
หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
คือเขาเรียกว่า
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ให้เห็นอย่างนี้เลย ไม่มีสลิงนะไม่มีเซ็ต
เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะ
เจริญและทางโลกและทางธรรมครับอาจารย์
ค่ะ
โอ้
โอ้โห
อาจารย์เป็นไง
Amazing ไหมคะ
Amazing หลวงพ่อที่เจอนี่ท่านต้องมีบารมีเยอะนะอาจารย์นะ
ใช่ค่ะ
การที่จะเดินเข้ามาในสิ่งที่เราไม่เคยเห็น
ท่านเป็น ใช่ค่ะ ท่านก็เป็นพระจากที่อื่นนะคะ แล้วก็มาที่นี่
อืม
ลองใช้ยานสัมผัส
ที่นี่เป็นทางเชื่อม
อือฮึ
ไปถึงชั้นพรหมได้เลย
แล้วมีคนเฝ้าอะไรอยู่นี่
อ๋อ
แล้วก็ วัดถ้ำมังกรแห่งนี้เขาบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายที่คนยังไม่รู้อีกเยอะ ซึ่งถ้าใครคิดไม่ดีที่เนี่ย
ครับ
ไม่มีทางที่จะเอาสิ่งวิเศษที่นี่ไปได้แน่นอน
โอ้ชัดเจนครับอาจารย์
นะคะ ให้คิดดีทำดีนะคะ คุณจะกลับไปร่ำรวยแน่นอนค่ะ
โอ้ชัดเจนฮะ ปีมังกรนะครับปีนี้ผมด้วย
ใช่ค่ะ
ได้มาต้นกำเนิดของตนเองฮะวันนี้
นี่เกล็ดมังกรนะครับ
อะไรนะคะอุ้ยน่ารักจังเลยน้องเบิร์ต
นี่เกล็ดมังกร
เกล็ดมังกรเหรือลูกอุ้ยตายละแหมนี่
นี่กระดองเต่านะ
กระดองเต่าอุ้ยอาจารย์ <laughs> กระดองเต่าอาจารย์
เรื่องจริงค่ะเต่า
โอ้ยตายละเฮ้ยกระดองเต่าจริงด้วยอ่ะ
อ๋อนี่เต่าละเต่าอายุตัวนี้นะคะ
โอ้ยตายละ
เป็นล้านปี
โอ้ยตายละ
อายุเป็นร้อยปีค่ะพี่เป็นร้อยร้อยปีเลย
มาเป็นฟอกนะฮะตอนที่นี่ใช่ไหมอาจารย์ตายละ
เขา เขามาอุทิศตนเป็นเต่าจริงๆนะคะแต่เป็นหิน
โอ้ ย ครับ
นะคะเป็นเต่าจริงๆแต่ว่าเป็นรูปหินกระดองเต่าคนก็มีความเชื่อ
ครับ
คนที่ นะอยากจะมีอายุไขที่ยืนมาขอพรอายุไขจะยืนเพราะเต่ามีความเชื่อว่าอายุอายุยืนค่ะ
อือ ครับ อาจารย์ขอแล้วผมขอตามอาจารย์แล้วกัน
ค่ะ นี่ก็จะเป็นเกล็ดมังกร
เอาไว้ชัดเจนฮะเงาบ้าง
นี่ก็คือทางเข้าเนี่ยเป็น
ครับอาจารย์
เป็นสัตว์ก็คือมีมังกรนะคะมี
ครับ
มังกรตัวเงินแล้วก็มังกรทองมังกรเงินแล้วก็มังกรทอง
ครับ ชัดเจนฮะโอ้ตายแล้ว
ค่ะสวยมากเลยนะคะ
นะฮะ
อ่าค่ะ
Amazing Thailand ครับนะครับผม
ไม่น่าเชื่อนะคะ
อาจารย์เนาะ
นี่มีคนให้เลขด้วย
อืมเดี๋ยว
อาจารย์อย่านะงวดที่แล้วก็เป๊ะนะ
ตัวเลขหรืออะไรเป็นภาษาจีนนะ
ภาษาจีนมังกรเขาคงเขียนว่าเป็นเป็นเป็นเต่า
ภาษาจีน อืม
นะครับ อ่าครับผมไปอ่ะกล้องนำไปเลยครับให้อาจารย์บรรยายไปอ่ะขอดยาวนะให้อาจารย์บรรยายไปครับเชิญครับอาจารย์ครับมา
ขึ้นเลย
โอ้เหรอลูกเกล็ดมังกรเหรอตามฮะไปดูฮะอ่านะครับ
กระดองเต่ายักษ์นะครับ
โอ้กระดองเต้ายากนะ
แก้วขอได้ไหมครับ
โอ้ ตากล้องตากล้องผมอาจารย์ ใจเย็นนะอาจารย์เป็นไงบ้างอาจารย์
โอ้นี่ อันนี้ไม่ ไม่ใช่หินธรรมชาติ
อาจารย์
เป็นหินธรรมชาติคือเรามองด้วยก็คือหินธรรมชาติแต่ดิฉัน สัมผัสได้ก็คือ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะก็คือเหมือนเขาเฝ้าอยู่อะค่ะที่เนี่ยค่ะอันนี้เป็นเกล็ด เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดจริงค่ะเป็นเกล็ดจริงๆมังกรที่นี่ตัวใหญ่นะคะไม่ใช่ตัวเล็กแต่ว่าเราเราอาจจะมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่ามันเป็นความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณแต่บอกได้เลยว่าที่นี่มีทั้งมังกรตัวผู้และตัวเมียแล้วก็มีมังกรเงินมังกรทอง
เป็นเกล็ดจริงๆนะอาจารย์ ครับ อืม เรื่องความอุดมสมบูรณ์เลยนะ
ใช่ค่ะเพราะคนจีนก็จะมีความเชื่อเรื่องมังกรด้วยนะคะ
ใช่ ผมแต่ว่าต้องบอกว่าชาวจีนเนี่ย
เป็นสัตว์ ใช่ค่ะ
มาสร้างประตูสร้างอะไรให้เขาต้องรู้ไงตามหลักฮวงจุ้ยต่างๆเขาดูออกนะ
ถูกใช่ค่ะใช่
นะครับเนี่ยชัดเจนมากครับ โอ้โหตายละ
มีงูอันนี้เป็นลายงูค่ะงูเหลือม
โอ้อาจารย์อ่าใช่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 
เห็นไหมคะงูเหลือม อันนี้งูเหลือมเยอะเลยค่ะนี่เห็นในยานี้งูเหลือมเพราะหลวงพ่อเจ้าวาดเอ่อได้เล่าว่ามีสมัยก่อนท่านเนี่ยมีงูเหลือมเยอะมาก
ครับครับ ครับ อืม
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะถ้ามีเราก็คง
ครับ ครับแต่ถึง
นะคะคงจะเป็นภัยต่อ
ถึงจะมีอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเรามาดี
ใช่ค่ะเป็นจิตวิญญาณของเขาค่ะที่ที่ปรากฏกายให้เห็นนะคะเป็นจิตวิญญาณเนี่ยลายงูค่ะ
อ่าครับผม ครับผมสวยงาม
นั่นหัวงูด้านบน
ชัดเจนฮะ
ค่ะด้านบนค่ะ
โอเคครับไป นะครับไปต่อครับอ่านะครับน้องตากล้องไม่ต้องรีบนะครับนะครับภาพที่เห็นจะไม่มีการตัดต่อนะฮะเราจะว่าคุณสะดุดนะฮะเราก็จะนำภาพสะดุดมาให้ดูเนี่ยนี่คือเรามาจริงๆฮะตามรอยบุญจริงๆเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้น้องน้องเขาบอกว่าเป็นกระดองเต่าครับอาจารย์
ค่ะ
โอ้ยครับผม คือสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งคืออาจารย์คนที่มาเนี่ยหินทุกก้อนทุกอย่างเป็นมูลไม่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 ทำอันตรายกับเราอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เขาเลือกใช้คำศัพท์ว่าอะไรดีอาจารย์ ไม่บาดเราอ่ะ
คือ คือหินเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นธรรมชาติแต่หินที่นี่สังเกตนะจับแล้วเย็นมาก
ครับครับ ใช่แล้วแล้วอย่างเงี้ยไม่เป็นเสี้ยนตามเราอ่ะอาจารย์
มัน ใช่ค่ะมันเย็นมากเลยค่ะ
นะฮะนี่ฮะลองลองสังเกตนะฮะนะฮะ
เย็นมาก
คือเราสัมผัสแล้วเราไม่รู้สึกว่าเราเราจับแล้วเรามีความสุขอ่ะจับแล้วรู้สึกว่าดีอ่ะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าดีอ่ะมันมันแบบว่าไม่เขาเรียกอะไรไม่มีเสี้ยนอ่ะผมไม่รู้ใช้คำพูดว่าอะไรเนี่ยฮะเราจับได้หมดเลยฮะเนี่ยฮะจับแล้วรู้สึกอย่างที่อาจารย์บอกคือเย็นเนาะ
เย็นค่ะ
เย็นโอ้โหเนี่ยฮะเราเดินมาแบบว่าถึงแม้ทางจะเป็นอย่างนี้ฮะแต่เราเดินได้สบายฮะ โอ้ยตายฮะ
เอาอันนี้เป็นเป็น
ยอดพญานาคป่ะอาจารย์
รูปอ่าอันนี้เป็น ส่วนของศีรษะหรือหัวค่ะใช่ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมฮะที่หัวใช่ไหมที่ย้อยลงมาเป็นอย่างเงี้ยคาง
ก็คือ หัวของของเขา
ครับ
ค่ะหัวของเขาค่ะที่เขาเฝ้าถ้ำที่ที่นี่อยู่
อ่าครับผม
นะคะคือเฝ้าถ้ำอยู่
โอ้
ส่วนลำตัวก็คือด้านนู้นที่เราเห็นเป็นเกล็ดอะนะคะ
ครับครับ โอ้โหฮะชัดเจนฮะ
อืม
โอ้ฮะแม่
โห
สุดยอดครับ
นี่ใครเกิดปีมังกร
ผมครับอาจารย์
ต้องต้องต้องเอาหัวมาตรงนี้
อ๋อได้แล้วโอ
แล้วก็บอกขอพรท่านเหมือนคุยกับท่านเขา
้ เลยแล้วเลยนะครับน้องคนนั้นเลยแล้วเลยนะฮะ
ต้องลง
ครับผมนะครับตรงนี้ใช่ไหมครับ
ขอขอพรใช่ใช่เพราะว่าท่านเป็นหินแต่ว่ามีจิตวิญญาณอยู่ข้างใน
อาจารย์ อาจารย์นำผมหน่อยครับผมพูดไม่เป็น
ก็บอก ขอ หากมังกรหรือจิตวิญญาณ
หากมังกร หรือจิตวิญญาณ
ที่ท่านสิงสถิต
ที่ท่านสิงสถิต
อยู่ณที่แห่งนี้อยู่
อยู่ณที่แห่งนี้อยู่
ขอยานวิถี
ขอยานวิถี
ท่านทรงรับรู้ได้
ท่านทรงรับรู้ได้บัดนี้
บัดนี้ ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลของเราในใจ
ข้าพเจ้า นายสุชาติวิเวกวิน
ก็ขอให้
ก็ขอให้
สิ่งที่ตั้งใจ
สิ่งที่ตั้งใจ
คิดเลยค่ะ ให้สำเร็จ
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 ทุกประการ
ทุกประการ
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุ
สาธุสาธุ
ขอตรงบริเวณศีรษะท่านเลยนะก่อนอ่อนนี่คนไม่รู้นะคะดิฉันเห็นได้เป็นส่วนเสียศีรษะท่าน
อาจารย์ หลับตาแล้วมันเหมือนอะไรอย่างเงี้ย ให้ดูดิ
มีพลังมามาคุณแอมมาจะได้ทำงานจะได้ไม่ลำบากชีวิตเหนื่อย
หลับตา จำมา คือน้องคนนี้ฮะเป็นครีเอทีฟ
เหนื่อยตั้งแต่เด็ก
นะครับน้องคนนี้คือเกิด
ค่ะเกิดปีมังกรด้วย
เกิดเกิดเดือนเดียวกับผมวันเดียวกับผมคือวันพฤหัสเขาเกิดวันที่สิบสองกุมภาผมเกิดวันที่ยี่สิบสี่กุมภาอาจารย์
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
แล้วมาอยู่กับผมเนี่ยมาทำงาน
คุณชาติเกิดยี่สิบสี่กุมภาเจนยี่สิบสองกุมภา
ใช่ เฮ้ยจริงเหรอ
กุมภาด้วยเหรอ
วิตายขนลุก วิตายละนี่คือรวม
จริงๆ
วิตายไม่ไม่พูดแล้วกันอาจารย์นำแล้วกันอาจารย์เจนยี่สิบสองกุมภาเหรอ
ใช่
วิตาย
จันเกิดวันอะไร วันอะไร
วันจันทร์
อ๋อวันจันทร์
ยี่สิบสองกุมภา
นี่ไม่อันนี้คือตายละไม่มีบทพูดฮะ
มีบุญสัมพันธ์
มีบุญสัมพันธ์กันจริงๆฮะอาจารย์อ่านนะให้น้องหน่อยให้น้องหน่อยเมื่อกี้ผมหลับตาแล้วผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเหมือนสะเทือนสะเทือนอะ
จริงๆ อ่าบอกว่า
บังไฟ
โอเคเอามาไฟบังอ่าโอเคเสียงตากล้องดังนะ
ขอให้
ขอให้
ยานวิถี
ญาณวิถี
ของมังกรที่นี้
ของมังกรที่นี้
หากท่านทรงรับรู้ได้
หากท่านทรงรับรู้ได้
บัดนี้
บัดนี้
ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลของเราค่ะ
ข้าพเจ้า นายยศวราอินทนิน
ค่ะมาทำงาน
มาทำงาน
ที่บริษัทอะไรนี่
ที่บริษัท Health Plus Channel
ก็ขอให้
ขอให้
อธิษฐานเลย การงาน
น้องเขาคงขอเรื่องที่ทำงานก่อนนะทีนี้สภาพจิตใจเขาไม่ค่อย
ขอให้สิ่งที่คิด
ขอให้สิ่งที่คิด
จงสำเร็จ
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 สิ่งใดไม่ดี
สิ่งใดไม่ดี
กลับร้ายกลายเป็นดี
กลับร้ายกลายเป็นดี
กลับไป
กลับไป
ขอให้มีแต่สิ่งที่ดี
ขอให้มีแต่สิ่งที่ดี
โชคดีตลอดไป
โชคดีตลอดไป
อ้าวสาธ
สา
ุ
ธุ
น้องแอมครับน้องแอมหลับตาน้องแอมมีความรู้สึกว่ามีอะไรมึงมึงไหม
อันนี้
มีครับ
อ่าโอเคครับเอาความรู้สึกเดียวกับพี่โอเค
รู้สึกมี
นะครับ
เป็นสิ่งที่ไม่ได้แบบ
อาจารย์
เป็นอะไรที่แบบ
ผมไม่รู้ว่าอาจารย์เกิดวันเดือนกุมภานะเนี่ย
ใช่ค่ะคือ คือท่านท่าน
ตายแล้ว
โอ้โหแบบ
แสดงว่าสิ่งที่ท่านต้องการ
หนูรับรู้ได้เลย
นะครับ
โอ้โห
อาจารย์เจนฮะเกิดยี่สิบสองกุมภาครับ ผมเกิดยี่สิบสี่กุมภาครับแล้วก็น้องแอมเกิดสิบสองกุมภา
ใช่
นะครับไปเนาะอาจารย์เนาะ
เลขสอง
เลขสอง
เลขสองโอ้โห
หนึ่งสองสี่
ที่ที่ที่ว่าเกิดเดือนกุมภาเนี่ยว่ามันเราแล้วเรามาทำบุญร่วมกันทุกอย่างมีเหตุมีผลนะเราเคยมีบุญสัมพันธ์กันมา
ใช่ จ้าอาจารย์
เผอิญอดีตชาติพวกเราเคยร่วมสร้างโบสถ์วิหารกันมาคุณชาติเนี่ยบุญเก่าเขาเยอะทำโบสถ์วิหารมาเยอะในอดีต
อ่า ครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์คือเมื่อกี้ที่ที่ที่หลับตรงนั้นนะฮะแล้วผม ที่อาจารย์ให้ผมหลับตารู้สึกว่าเหมือนมีพลังอะไรทำให้แบบว่าเหมือนขยับเหมือนหมุนหมุนอะ แน่นๆใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เหมือนรู้สึกว่าไอ้แผ่นดินสะเทือนใช่ใช่แผ่นดินสะเทือนอะ
เราสัมผัสได้ถึงพลังงาน ซึ่งมันแบบ
มันเหมือนชาร์จแบต
ไม่น่าเชื่อนะคะหลายๆคนสัมผัสถึงพลังงานตรงนี้ได้
อ่าครับ แอมเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
มันเหมือนชาร์จแบตอะ
อ่าอ่าโอเคโอเคอาจารย์ผมขอขึ้นก่อนนะ
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะเอาเลยค่ะ
โอเคครับโอ้โหตายละ ใครที่มาที่บุญนี้ต้องมารอดนะถ้าไม่รอดคุณพิจารณาตัวเองก่อนนะนะครับ บอกอย่างนี้เลยนะฮะ นี่คือสิ่งที่กำลังบอกว่าพระเกจินะครับที่สร้างวัดกำลังให้เรารู้ถึงอะไรบางอย่างนะครับ
มีพระเกจิหลายรูปมาที่นี่นะคะ
ครับ ให้เรารู้ว่าความวิริยะอุตสาหะ ต่างๆที่จะเกิดขึ้น นะครับผม ว้าวครับ สวยมากครับ
ซึ่งถ้าคนแก่มา
เนี่ยโชคดีนะ
ก็อาจจะลำบากหน่อยแต่ว่าถ้าขึ้นมาแล้วก็
ครับ ขอบพระคุณครับ
ก็จะ
โอ้
ชอบอะ
อาจารย์
ขึ้นมาแล้วรวยค่ะ
เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยสวงสวรรค์หรือเปล่าสวยมากตายแล้ว
ไม่น่ารอดขึ้นมาได้นะ
อ๋อ ชอบปูสวยครับ
โอ้โห
ไม่น่ารอดขึ้นมาได้เลย
สวยงามมาก โอ้โหตายละ
ไม่น่าเชื่อเลย
ไม่น่าเชื่อ
รอดแล้วเป็นไงโยม
โอ้โห
โอ้
ดีนะ
สุดยอด
ดีค่ะ
เพราะว่า จะได้ สิ่งไม่ดีเนี่ย จะได้หายไปเพราะเรา
ค่ะใช่ค่ะ
เหมือนเราเกิดใหม่
ถูกฮะ
ใช่
เหมือนเราผ่านความทุกข์มาความลำบาก
อืม
พอเราผ่านความลำบากมาแล้วเนี่ย
ครับ
เรารู้รสชาติของความลำบาก แต่ต้องขอบคุณความลำบาก
ครับ
ให้รู้คุณค่าของความลำบาก
ชัดเจน
เนี่ยดี พอลำบากแล้วความสุขคืออะไรความสบายคืออะไรเราจะรู้
สุดยอด ครับ ครับ
ต้องขอบคุณความลำบาก
ค่ะ
ชัดเจน
เหมือนได้ธรรมะนะคะพอขึ้นมามันได้ธรรมะว่า
นะ
ความ
ครับอาจารย์
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความสำเร็จ
ความสำเร็จอยู่ที่นั่นเพราะว่าเราต้องพยายามเป็นธรรมะอย่างหนึ่งนะคะเราต้องฝ่าฟันความลำบากก่อนที่จะถึงความสำเร็จเหมือนที่
อยู่ที่นั่น ครับ ครับ
หลวงพ่อได้กล่าวไว้นะคะ
หลวงพ่อ พอเพียงจังเลยครับนี่อยู่กันด้านนี้เหรอครับหลวงพ่อ
อาตมานะอยู่เมื่อก่อนนะอยู่รูปเดียวมาสามปีแล้วสามพรรษาสี่จะพรรษาสี่ข้างบน
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็ตอนนี้ดีหน่อยให้หลวงตาขึ้นมาบูรณะข้างบน
อ๋อครับครับ
ให้มาทำห้องใครชอบ มาถือศีลก็จะมีห้องเนี่ยกำลังทำใหม่
โหดีจังเลยอาจารย์
ค่ะ
นะผมว่าใครมา
บูรณะ
มาถือศีล
วิปัสสนาที่นี่นะถือศีลอาจารย์ผมว่าเยี่ยมเลยนะ
ค่ะเป็นธรรมชาติค่ะแล้วก็ สงบมาก
สุดยอด
ได้ยินเสียงธรรมชาตินะจักจั่นแมลงร้อง
นะ คือ เดินออกมาปากถ้ำนี่มาแล้วรับและเสียงสวรรค์อย่างที่หลวงพ่อบอกคือจักจั่นเลไลเสียงนกต่างๆต้อนรับเหมือนการเกิดใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
มีกระรอกมีลิงตอนเย็น
โอ้มีลิงด้วยเหรอครับ
มีตอนเย็นแล้วก็กระรอกก็มามีกล้วย
โอ้เห็นไหม นะครับ คุ้มมากวันนี้ ธรรมชาติเขาก็อยู่ของเขานะผมว่านะเขาก็อยู่ของเขาอย่างเงี้ย
ธรรมชาติ
เราต้องทำตัวให้เหมือนธรรมชาติถูกต้อง
มนุษย์ก็คือธรรมชาติธรรมะก็คือธรรมชาติ
อืม
สัตว์ก็คือธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
ชีวิตคือธรรมชาติแต่ธรรมชาติเนี่ย เราจะตีความหมายของธรรมชาติเป็นแบบไหนเท่านั้นแหละ
อืม
อืม
ชัดเจนนะ
ค่ะ
เนาะอ่ะอาจารย์เดี๋ยวเรา
วันนี้เราได้ธรรมะนะ
สุดยอดแล้วฮะอาจารย์
ต้องกราบ
ที่เดียวคุ้มนะผมว่า
กราบนะคะพระเดชพระคุณหลวง
ครับ
อ่ะ
พ่อนะ
เดี๋ยวลงมานี่ไปกราบ
สกอ
ครับ
ก่อนกลับเนี่ย นี่คือลอดถ้ำคือว่าเราเกิดมาแล้ว
ครับ
เป็นคนดีแล้ว
ครับ
เราก็ไปกราบศพ หลวงปู่ท่านไม่เน่าไม่เปื่อยสังขาร
โอ้
ท่านไม่เน่าไม่เปื่อยด้วยโอ้โหค่ะหลวงปู่
โอ้ครับ
นี่คือหลวงปู่จ้อยเขมิโย
จ้อย หลวงปู่จ้อยเข็ม้เข็มเข็มมะโยนะคะ
โอ ครับนี่แหละครับ ครับ
เข
เดี๋ยวเรา
ผม
มิโย
ไปกราบหลวงพ่อกัน
ผมได้ยินกิตติศัพท์ท่านมาแล้วเพราะว่าเจ้านายเก่าที่ผมรู้จักนี่นับถือท่านมากนะครับไม่น่าเชื่อวันนี้ผมจะได้มาที่นี่คือหลวงพ่อ องค์เนี้ยนะครับท่านอาจารย์อะไรนะ
เคยเป็นทหารเก่ามาในอดีตชาติค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ท่านก็เลยต้องมาอยู่ที่นี่
โอ้ตายแล้วผมขนลุกสิ
ค่ะมีเหตุมันทุกอย่างในโลกนี้มีเหตุมีผลนะคะไม่มีอะไรโดยบังเอิญ
ครับครับ โอ้โหชัดเจนมาก เคยรู้สึก ขึ้นมาแล้วขนลุกโดยไม่มีสาเหตุไหมอาจารย์ และลุกนานอ่ะทั้งตัว
ค่ะ เขาเรียกว่าปิติค่ะสัมผัสได้ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้ค่ะ
โอ้
ค่ะ
ผมทำตัวไม่ถูก นี่คือสถานที่ที่ หลวงปู่จ้อยใช่ไหมครับที่ไม่เน่าไม่เปื่อยเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น
เขาเรียกอะไรนะจ๊ะอ๋อครับ
สังขาร
สังขาร
ของท่านนะคะ
สรีระ
สรีระสังขารท่านที่ไม่เน่าไม่เปื่อย
ครับ ผมใช้คำศัพท์ไม่ถูกหรอกครับแต่ว่า
นะคะ ของหลวงปู่จ้อยนะคะ
สังเกตว่าคนจีนเข้าใจนะ
เขมิโยนะคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นรู้ว่าที่นี่คือสถานที่สำคัญของของโลกของเขาเลยของไทยด้วยเขาเข้าใจมาสร้างให้ท่านนะครับเป็นมังกรนะครับด้านนี้เป็นหงส์เหรอครับหลวงพ่อ
ใช่ผม
เป็นหงส์นะที่จะคอยดูแลท่านนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ต้องขออนุญาต
ต้องต้องไหว้ก่อนไหมครับหรือว่า
ต้องขออนุญาตท่านก่อน
ขออนุญาตตั้งก่อน
ต้องขออนุญาต ขออนุญาต
ต้องจ้องให้ดีต้องต้องมอง ผ้าจะคลุมไว้แล้วก็ผ้าจะคลุมแล้วก็ศีรษะท่านอยู่ทางเหนือ
อยาก อยากมีบุญนะฮะขอพูดได้ไหมว่าถ้าเผื่อแฟนๆรายการของเราใครที่มีกำลังทุนนะผมอยากจะสร้างตรงนี้ใหม่จังเลย
ต่อไป
ข้างบนอาจารย์
คือสังขารของท่านต่อไปจะเป็นหิน
อืมครับ
ค่ะ
นะอาจารย์นะดีไหมครับอาจารย์
ไม่เน่าไม่เปื่อยค่ะ
ถ้าเผื่อเราเป็นจิ๊กซอว์นะผมผมอยากให้กล้องแพนไปนะผมอยากให้แบบว่าถ้าใครมีทุนนะมาช่วยกันสร้างหน่อยไหม
อืม ค่ะ
ผมว่าคนไม่กี่บาทหรอกผมว่าได้นะนะครับผมเห็นด้วยนะอาจารย์ว่าไหมนะครับ
กระเบื้องเอ่อ
อ่าเป็นกระเบื้องหรืออะไรก็ได้เพราะว่าตอนนี้ผมเข้าใจว่าตรงนี้คือด้วยด้วยเศษไม้เศษลายเริ่มเริ่มแล้วแหละผมว่า
เพราะว่า
ถ้ามีการบูรณะสักหน่อยนะผมว่าจะดีเลยอะ
ใช่เมื่อก่อน
นะ
อาตมาบุนะเนี่ยไฟไหม้
ถ้าเรากลับมามีสิ่งดีๆนะคะก็ได้มา
น่าครับผม นะยินดีนะอาจารย์นะผม
ร่วมกันบูรณะ
ครับ
ถ้ากลับไปแล้วเนี่ย
นะคะสร้าง
ครับ
ที่ในใจอธิษฐานไว้
ครับ
ถ้าประสบความสำเร็จ
ครับ ได้ครับหลวงพ่อครับผมผมเข้าใจครับผมขอตรงนี้ก่อน
ก็กลับมา
ลอง
อาจารย์มอง
ขอชม
อาจารย์เห็นไหมครับ
ศีรษะท่านอยู่ด้านขวา ผ้าคลุมไว้
ก็คือว่าน่าจะนะ เป็นสังกะสีนะผมว่าถ้าเผื่อว่าอีกไม่กี่ปีก็คงแบบว่า เริ่มที่จะชำรุดหรือรั่วเพราะว่ามีข้างล่างมีพระประธานพระอยู่เยอะ นะครับน่าจะให้เป็นแบบว่าเป็นเป็นเป็นกระเบื้องนะผมว่านะ ถ้าได้ก็ดีนะก็คือแบบว่าใครที่ผ่านมาผ่านไปลองแวะมาเถอะ นะครับมาร่วมทำบุญนะครับเพราะว่าที่นี่ก็แต่ก็หลวงพ่อก็ทำกันแบบพอเพียงเนาะแต่ว่าก็ในสิ่งที่ทำก็คือให้ได้ประโยชน์สูงสุดแล้วกันเนาะ
เพราะนี่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
อืม
ก็เหมือนว่าการทำบุญกระเบื้องเกี่ยวอะไรกับพระพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ
บ้านเรา ถ้าไม่มีกระเบื้องก็ร้อน
อืมถูกต้องครับ
ชีวิตครอบครัวที่เราร้อนรุ่ม
อืม
อานิสงส์ของการถวายกระเบื้องเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งให้ครอบครัวมีความร่มเย็น
ครับ
เป็นสุข อันนี้จะเป็นอานิสงส์ของการถวายกระเบื้อง
ครับผม
อายุ
ครับ